ท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ผมมาที่ตลาดบายพาสเจตนาเพื่อมาขอความรู้กับปู่ฤาษีลาย ซึ่งเป็นผู้ที่รู้จักกันมานี่ก็ มันกว่า ยี่สิบ ปีเลย
ยี่สิบกว่าปี
เออ
ตั้งแต่ศึก
เพราะไอตอนที่เพิ่นบวชพระนั่นก็สิบกว่าพรรษาบ่แม่นธุดงค์อยู่สารพัดที่
เห็น สารพัดที่
ภูพานนี่กี่ปี
ภูพานในสามปี
แล้วก็ไปไปประเทศไหนเนี่ย
ไปลาวไปพม่า
ลาวพม่า
ลาวส่วนมากลาวพม่า
อินเดียเข้าไปบ่
อินเดียไม่ได้ไปไม่ได้ไป
ไอเวียดนามเข้าไปบ่
เวียดนามยังไม่เข้า
อ๋อ
ส่วนมากจะไปลาวเพราะว่ามีสานุศิษย์อยู่ลาวเยอะ
เขมรเด้
เขมรยังบ่เข้า
เฉพาะในส่วนที่ธุดงค์ในเขต เทือกเขาภูพานและหมู่บ้านต่างๆในเขตอ้อมแอมนี่นะ ได้เห็น ศิลปะขอม หรือที่เขาสร้างหรือเห็นไทยบ้านเขาเอามาให้เบิ่งนี่หลายบ่ครับ
มีหลายอยู่นะ แต่ว่าสมัยนั้นไม่ได้สนใจ
อืมเพราะ
มันจะเป็นเส้นทางได้ จะไปนอกเส้นทางไม่ได้ถ้าตรง ทิศนี้ก็เป็นทิศนี้คือตั้งหลักจากธาตุหลวงจากธาตุอะไรจะเป็นตรงไปเลยแนวทางไปเลยไปฮอตถึงชัยภูมิไปฮอตถึงเงินเมืองเลยผม
ตรงไปเรื่อยๆเลย
ตรงไปตรงเรื่อยๆเลยมันจะเส้นตรง
อืม
ถ้าแยกก็แยกออกไปสาขาแบบนี้เป็นเป็นทิศเป็นทิศ
เดินตามถนนหรือเข้าป่า
คือ อ่าเดินตามเข้าป่าน่ะเป็นตามทิศ
อ๋อ
คือจังเขาสวนกวางเนี่ย ก็เป็นเมืองขอม
อ๋อท่านสรุปว่าที่เห็นมาทั้งในสกลนคร และก็บริเวณรอบๆเนี่ยเอา
อุดรหนองบัวลำพู
เห็นเห็นหลักฐานพวกนี้มั้ย
เป็นหมด
มีมากมาย
มากมาย
อ่า
แต่หนองคายเนี่ยไม่ค่อยมี
อืมถามว่าอยู่ในสกลนครนี่มีคนอยากจะตั้งฉายาว่าสกลนครเมืองแห่งอารยธรรมสากล สากลนี่หมายถึงว่า ทั้งขอมทั้งทวารวดีทั้งชนเผ่าอื่นๆที่อยู่ในสมัยพันปีที่แล้วนี่คำพูดนี้ว่าสกลนครเมืองแห่งอารยธรรมสากลสารพัดเผ่ามารวมกันนี่ เหมาะสมบ่
ก็เป็นไปได้เพราะว่าสารพัดเผ่าคำว่าสากลคือหมายถึงรวมแล้วใครจะอยู่มาอยู่ก็ได้ไม่ได้กีดกันเรียกว่าเป็นสากล
อืม
คือหลายหลายเผ่าหลายชนเผ่าที่มารวมกันแล้วก็ใช้ศิลปะวัฒนธรรมนับถือแบบไทยมันอิสระเป็นสากล
มันก็สิเปรียบเทียบเหมือนสกลนครปัจจุบันนี่แหละ
นั่นแหละ
มันก็มีตั้งแปดเผ่าสิบเผ่าพูดดิ
เออแปดเผ่าสิบเผ่านะโดยเฉพาะเผ่าที่คนมันขึ้นชื่อคือเผ่าบ้านหินแตก
อ่า บ้านหินแตก
อันนี้เป็นเป็นเผ่าโซ่แบบตะโอตะโอหรือบลู
ทะวึง อ๋ออ๋อบรูบรูอ๋อเคยคุยคุย
อ่า ถ้าตะโอเนี่ยเป็นพุทธมันมั้งคือเปิดตะลึงเปิดตะล่องเนี่ยเปิดตะลิงเนี่ย
อ๋อครับ เพราะฉะนั้นเมื่อพันปีที่แล้วใครก็ตาบ่เห็นเนาะ
อืม
มันก็อาจจะมีเผ่าต่างๆสารพัด
มีสารพัดเผ่าแต่ว่าเท่าที่ไปพบวัตถุ
หลายคือกัน
โอ้
มาเนี่ย แต่ละแต่ละหมู่บ้านแต่ละที่นี่
นี่คุณพยา
ลักษณะการแต่งตัวใน แต่สภาพที่ว่าเขาฝังแล้วไม่เหมือนบ่คือกัน
อืม
หนึ่งกลุ่มหนึ่งเผากลุ่มหนึ่งฝังกลุ่มหนึ่งเอาทิ้ง กลุ่มหนึ่งเอาลอยน้ำ
อืม อื
แต่ก็ไม่กีดกั้นด้านศาสนา
ม อืม ความ
ความเชื่อบ่คือกัน
อ่า
คือหนองหานเนี่ยมีมีอยู่หลายกลุ่ม กลุ่มเผาก็มีกลุ่มไม่เผาก็มี
อืม
ถ้ากลุ่มบ่เผาเนี่ยกลุ่มฝังเนี่ยคล้ายๆกับพวกโซ่ พวกโซ่พวกบลู
อืม ครับ
บูพวกตะโอะเนี่ย
ครับ
มันมีหลายรูปแบบ
อืม
แต่ว่าแต่ว่าแต่ละที่ก็ เขาปล่อยให้ เจ้าถือผีเจ้าก็ถือไปเจ้าถือบรรพบุรุษก็ถือไปเจ้าถือพราหมณ์เจ้าก็ถือไปเจ้าจะถือเมื่อพันห้าร้อยปีมาถือพุทธก็เจ้าก็ถือไปเขาไม่กีดกั้นไม่ถือแต่สิ่งที่เขาถือคือคุณต้องส่งภาษี
อืม ส่งให้ให้เจ้าเมือง
ให้เจ้าเมืองเจ้ารัฐ
ไผไผเป็นใหญ่เจ้านั้น
เป็นอย่างเจ้านั้น
ไผไผอ๋ออ๋อหมายถึงว่ากลุ่มไผกลุ่มมัน
มี กะเจ้าเมือง กุมันกุมัน
อ่า
คือแบบเก็บภาษี
อืม
แบบส่งสวยไปง่าย
เป็นหยังต้องใส่อันตุ้มหูอันหอยบ่อันนี้หอยสังบ่
ไม่สั่ง
เป็นหยังมีความหมายจั่งใด
ความหมายแบบว่าว่ามันเป็นมงคลชนิดเกี่ยวเพราะว่าพวกนี้จะรู้ทั้งสมุด แบบขอม
มีมีความรู้ทั้งทั้งมหาสมุทร
ความรู้เกี่ยวทั้งสมุด คือถ้าหันด้านนี้มันจะได้ยินเข้าไกล
อ๋อ
ถ้าหันหลังคือไม่สนใจความหมายมันมีความหมาย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
คือของโบราณเขามักจะใช้ตุ้มหูหอย
ครับครับเป็นของมงคลบ่
ของมงคลสำหรับพวกเชื้อพระวงศ์
เป็นหยังต้องใส่สองข้าง
ตระกูลเชื้อพระวงศ์ใส่สองข้าง
แล้วแล้วถ้าใส่ข้างเดียว
เป็นชนธรรมดา
ชาวบ้าน
ชาวบ้านธรรมดา
ผู้หญิงผู้ชายแยกกันบ่
ผู้หญิงข้างซ้ายผู้ชายข้างขวา
ผู้หญิงข้างซ้าย